เด้อพี่น้องวันนี้สิ ป่นเห็ดไข่ครับ มีแต่ดอกตุ้มๆครับ ป่นเห็ดไข่ มีแต่ดอกงามๆเดี๋ยวสิ เอาสิไป ก่อไฟกันครับไปดังไฟก่อน สิย่าง จีพริกจีหอม ย่างพริกย่างหอมครับ เดี๋ยวรอแต่กินนำกันได้พี่น้อง FC ครับทุกคู่ทุกคน สิมื้อนี้สิป่นเห็ดไข่แซ่บๆ จากเขาก่อไฟติดนะครับเขาสิย่างเห็ด ครับย่างพริกครับวันนี้ กินข้าวแลงครับ วันนี้ก็มืดแล้วละ ทุ่มกว่าๆละ โอเคดอกใหญ่ๆครับตุ่มๆ แล้วย่างเห็ดกันครับ นี่ก็พริกกับหอมเขาก็เสียบมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวย่างคือกัน ย่างเห็ดครับ เดี๋ยวย่างเห็ดให้สุกก่อนครับ เดี๋ยวจังย่างหอมย่างพริก ย่างแล้วก็หอมครับที่กินหอม เอาพริกกับหอมย่างไปนำจะได้ สุกพร้อมกัน ครับ มันย่างได้แต่อยู่
แป๊บเดียวละลายเอาไปแช่
ถาด ซุปนั้นย่าง สุกแล้วครับ ย่างอีก เที่ยที่สอง โอ้ ขับมายุงก็หลาย
ให้ยังไปเอา ตีที่ไหน
หอมหอมครับถือกิน
เอาสีไหนสีเหรอ กินด้วยกันนะ เรียนกินหรือยังกินไหม
อันนี้ต้มน้ำปลาแดกครับโอ้หม้อเดือดแล้ว เวลาป่นเนี่ยจะได้เอาใส่ ป่นเห็ดครับป่นเห็ดไข่มันนี่ครับแซ่บๆ หม้อเดือดแล้วเดือดแล้ว อันนี้ก็พริก ย่างแล้วครับจีแล้ว หัวหอมน้ำ เห็ดที่เราย่างสุกให้เรียบร้อยแล้วครับ ย่างสุกมาแล้วครับตำมานี่ตำป่น ป่นเห็ดไข่ครับ เด้อพี่น้องเอ้ยแต่กินน้ำกัน แซ่บคักแซ่บแน่แล้วมื้อนี้ ฟงออกก็มี หลายๆ เดี๋ยวเสียดายเสียดายของดีมีน้อย กินป่นเห็ดไข่มันก็สุดเท่านั้นครับ รอติดตามน้องวันครับพี่น้อง ปาดแล้วเลยพี่น้องบาดนี้ เครื่องคกอายะอยู่ ป่นเห็ดไข่ครับเดี๋ยวซิมมึงก่อน ปาด แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บครับ เด้อพี่น้องกินข้าววันนี้แล้วเลยเด้ ป่นเห็ดไข่ เล็กน้อยกินทอดปีกไก่ ครับ มากินนำกัน ข้าวเหนียวก็กินกับข้าวเหนียวนะครับ
อืม
แมว
อืม
ตัวดำๆ
เนี่ย น้ำเย็นๆเลย น้ำเย็นๆ กับข้าว
มากินข้าวกินข้าวเด้อ เพชรพลอยที่ไหน ฮะ
ข้าว
ไปกินกับนาเดีย
กินกับเนื้อเสียเหรอ เดี๋ยวมา เดี๋ยว
เอากินไปเดี๋ยว
ก็อะไรนะลงมาหรอ
ไปลูกไปลูกไป อาจจะมาเดี๋ยวมา ไปซื้อแกงมา
อืม
ครับ ป่นเห็ดไข่ครับ ตอนใหญ่ๆ โอ้ย คำใหญ่ๆ
ไข่ของแข็ง โอ้ย อยากกิน
อืม
มีฟ้า
งานฟ้าก็ไม่เหนียวกินเลย
อืม
ไม่อยากเหม็นอ่ะ
เดี๋ยวไปกวนพ่อกินข้าว
โอ้ แซ่บป่ะพี่น้อง ป่นเห็ดไข่
เดี๋ยวกวนเลย
มันไม่แดง
เดี๋ยวมานั่งนี่เลย
ร้อนร้อน
มานั่งนี่เลย
ตรงนี้จับตรงนี้ จับตรงนี้มันไม่ร้อน
เหมือนลูก
เปล่าก่อนเลย
อืม ลูกแล้ว มาแล้ว
ตักเลย ตักเลย มันแก้หมดกัน
มาแล้ว
เดี๋ยวมันตัดมาเลย
เป็นซอมบี้เหรอ
มาแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ